สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นจะเปิดผ้าดูต้นกล้าข้าวนะคะ ว่าโตขนาดไหนแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือทำเป็นกระโจมนะคะ คลุมไว้นะคะ เกิดดีมากเลยนะคะ ทุกคน ก็แตกออกมาหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดผ้าดูก่อนนะคะ ก็มียาวบ้างนะคะ แล้วก็นี้นะคะ มียาวมีสั้น อันนี้เป็นต้นกล้าข้าวนะคะ ทำเป็นโครงแบบนี้แล้วก็เอาผ้าปิดไว้นะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ ยังมีเม็ดน้ำอยู่เลยนะคะ ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ก็ยาวแล้วนะคะ แต่ว่ายังเอาไปดำไม่ได้นะคะ ยังไปลงนาไม่ได้นะคะ ทุกคน หลังจากนี้นุ่นก็ต้องเอาผ้านะคะ ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ทั้งหมดนี้ก็60 ถาดนะคะ นี่คือเพาะต้นกล้าข้าวในถาดนะคะทุกคน แบบชาวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเวลาเขาจะดำใช่ไหมคะ เขาก็จะมีรถใช่ไหมคะ รถดำนานะคะ แล้วก็เอาใส่รถนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกข้อความที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ